ความยิ่งใหญ่ในทางอารยธรรมของพุทธศาสนานั้น อยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งบนแผ่นดินสยามเป็นเสมือนร่มโพร่มไทรที่ปกคลุมให้ความร่มเย็นแก่ชาวประชาท่ามกลางแสงแดดที่แผดกล้าเป็นอย่างนี้มานานแสนนาน ถ่ายทอดผ่านช่วงชีวิตอายุคนแล้วคนเล่า และสิ่งหนึ่งที่ถ่ายทอดกันมาก็คือสรรพวิชาของพระเกจิอาจารย์แต่ละท่านแต่ละยุคได้ยึดถือสืบทอดกันมา และหนึ่งในวิชาที่ถือว่าเป็นเสมือนหัวใจในการปฏิบัติของพระสงฆ์สายกรรมฐานก็คือ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและการธุดงค์ซึ่งหลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมานั้นก็มีพระเกจิอาจารย์ชั้นครูหลายๆท่านที่มีชื่อเสียงในด้านนี้และพระเกจิอาจารย์ที่เรากำลังจะกล่าวถึงรูปนี้ท่านก็เป็นศิษย์เอกของพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าที่มีชื่อเสียงมากมายและพระเกจิอาจารย์ที่เราจะเปิดบันทึกตำนานท่านในวันนี้ก็คือหลวงปู่หลวงกตปุญโญแห่งวัดป่าสำราญนิวาสอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ย้อนรำลึกไปถึงเมื่อครั้งที่ท่านยังเยาว์วัยนั้นหลวงปู่หลวงท่านได้เล่าให้ฟังว่าท่านมีนามเดิมว่าหลวงนามสกุลสอนวงศา บิดาชื่อนายสน มารดาชื่อนางลียา หลวงปู่หลวงท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ตรงกับวันแรมห้าค่ำเดือนสามปีระกาณบ้านบัวหมู่ที่ห้าตำบลสว่างอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้องหกคน ท่านจึงจำเป็นต้องรับภาระช่วยเหลือบิดามารดาดูแลน้องๆอีกห้าคน เมื่อตอนที่หลวงปู่หลวงมีอายุได้ เจ็ดแปด ขวบบิดามารดาได้สังเกตเห็นว่าเด็กชายหลวงผู้นี้ตื่นแต่เช้าติดตามบิดามารดาไปใส่บาตรทุกเช้าโดยไม่ขาด และวันพระก็จะติดตามบิดามารดาไปทำบุญและฟังธรรมเทศนาที่วัดเป็นประจำ เหมือนชาวบ้านชนบททั่วไป ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า เมื่อบิดามารดาเห็นว่าเด็กชายหลวงรู้จักเข้าวัดเข้าวาตั้งแต่ยังเด็ก จึงได้พาเด็กชายหลวงไปหาหลวงลุงที่วัดศรีรัตนาราม ฝากเด็กชายหลวงอยู่ปรนนิบัติหลวงลุงที่วัดศรีรัตนารามให้อยู่เป็นศิษย์ ซึ่งเป็นลุงของบิดา ท่านได้บวชเป็นพระอยู่ในวัดในหมู่บ้านและเด็กชายหลวงก็ได้เล่าเรียนหนังสือไปด้วย
ปฐมเอาไว้ก็เกิดที่สกลนคร เกิดสกลนคร ตำบลสว่าง
ครับ
บ้านบัวบ้านหนองบัวบ้านบุญ นี่นะ
ครับ อาชีพ
อาชีพทำนา
ครับ
ครับ
โยมบิดามารดา
นาทำนาทำสวน
นะครับ ครับ
ครับ
โยมบิดามารดาชื่ออะไรครับ
มารดา นางศรียา
ครับ
ครับ
บิดาชื่อนายสน
ครับผม
นามสกุลครับ
นามสกุลสอนวงศา
สอนวงศานะครับผม
นามสกุลสอนวงศา
หลังจากนั้นมาหลวงปู่ได้ตั้งแต่ หลวงปู่กำเนิดมาแล้วหลวงปู่ได้
วันนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
หลวงลุง ลุงเป็นพี่ของพ่อ
ครับผม
ชื่อสีทอง
ครับผม
มันเป็นนักบวช
ครับ
เมื่อบวชแล้วคนบวชมันเอาหลานไปอยู่ด้วย นักตาอาตมาไปอยู่ด้วยไปศึกษาเราเรียนไปอยู่วัดนั่นแหละ
ครับผม
ไปเรียนหนังสือหนังเสียนหนังหา
ในขณะที่หลวงปู่หลวงได้เป็นลูกศิษย์อยู่ที่วัด ท่านหลวงลุงของท่านก็ได้เอาหนังสือสมาธิวิธีของท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม เป็นหนังสือชื่อว่าพระไตรสรณคม เป็นหนังสือแนวปฏิบัติศึกษาสมาธิกรรมฐาน ในศิษย์สายกรรมฐานศิษย์พระอาจารย์มั่น ได้เอาเป็นหนังสือแนวปฏิบัติจนถึงปัจจุบันและศิษย์ในอนาคตด้วย หลวงปู่หลวงท่านได้เล่าเรียนศึกษาหนังสือพระไตรสรณคม จนชำนาญตั้งแต่อายุได้เพียง สิบเอ็ดสิบสอง ขวบเท่านั้น และในขณะเล่าเรียนหนังสือหนังหาทั้งได้ศึกษาอักขระขอมบาลี และธรรมวิปัสสนากรรมฐานไปด้วยกัน จนกระทั่งอายุ ยี่สิบสอง ปีและในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้ทำการอุปสมบทณพัทธสีมาวัดศรีรัตนารามในเขตอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ได้รับฉายาทางธรรมว่าขันติพโลได้อุปสมบทเรียบร้อยแล้วเป็นพระภิกษุ หลวงปู่หลวงท่านได้ศึกษาและปฏิบัติสมาธิวิปัสสนากรรมฐานได้เต็มที่และมีความชำนาญมากทีเดียว เพราะว่าท่านได้ศึกษาหนังสือพระไตรสรณคมมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบจนถึงอายุ ยี่สิบสอง ปี ได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ และถึงจะเป็นพระบวชใหม่แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเลย ท่านผู้ชมครับ เราจะพักกันสักครู่ครับ แล้วกลับมาเปิดบันทึกตำนานกันต่อครับ หลังจากที่หลวงปู่หลวงท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ท่านได้เข้าสอบนักธรรมชั้นตรี และหลวงปู่หลวงท่านก็สอบได้นักธรรมชั้นตรี หรือเรียกสั้นๆว่านักธรรมตรี ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หลวงปู่หลวงท่านสอบได้นักธรรมชั้นโท สมดังเจตนาที่ได้ตั้งใจไว้ณวัดศรีรัตนารามแห่งนี้ และในปีนี้พอดีท่านพระอาจารย์สิมพุทธจาโร แห่งวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งท่านเป็นศิษย์กรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นได้มาเยี่ยมญาติโยมที่บ้านเกิดแห่งนี้ และได้เข้าสำนักที่วัดศรีรัตนาราม และพระภิกษุหลวงได้รู้จักกับท่านอาจารย์สิม ท่านพระอาจารย์สิมท่านได้แนะนำให้หลวงปู่หลวงไปฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านพระอาจารย์มั่น อาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานแห่งกองทัพธรรม
มันบวชแล้วได้พรรษาสาม
ครับผม
ไปฟังเทศหลวงปู่มั่นไม่ใช่เจตนาจะไปฟังหรอกไปไหว้ธาตุพนม เดินผ่านนั่นพอดีก็พอดีพระพระอาจารย์แว่นอยู่นั่น มันโคกมันโคกน้ำมนต์นั่นน่ะ มันอาจารย์มั่นก็อยู่นั่นไปเยี่ยมไปกันมาตรการเพื่อนก็ได้เทศธรรมะธรรมโม ศีลธรรมกรรมฐานให้ก็โอ้ได้ทำ ตั้งใจปฏิบัติมาเลย ตั้งใจปฏิบัติมา ที่จริงตั้งใจปฏิบัติก่อนหลวงปู่สิมเนี่ย หลวงปู่สิมพุทธาจาโรเนี่ย เป็นผู้สอนกรรมฐาน สอนกรรมฐานเหตุที่ ออกปฏิบัตินี่เริ่มใช้หลวงปู่สิม หลวงปู่สิมเนี่ยเป็นงาม
ครับ
เดินก็งามพูดก็งามวาจาพาทีกิโล งาม เหมือนกับพระอัส พระพระสารีสารีบุตรเห็นพระอัสสชิ งามอย่างนั้นแหละเกิดเริ่มใสพอใจ เพิ่นก็สอนกรรมฐานภาวนา
และหลวงปู่หลวงหรือพระภิกษุหลวงได้เดินทางเพื่อขอฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านพระอาจารย์มั่น และได้ธุดงค์มาพบกับท่านพระอาจารย์แว่นธรปาดลในเขตจังหวัดสกลนคร ก็คือวัดป่าสุทธาวาสในปัจจุบันนี้ และก็ได้เข้ามอบตัวฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเถระ ท่านอาจารย์ใหญ่กรรมฐานตามคำแนะนำของท่านพระอาจารย์สิมพุทธจาโรเป็นครั้งแรกที่ได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานด้วยกันในสำนักของครูบาอาจารย์
ต่อมาก็เลยออกบวช บวชกับปฏิบัติอยู่ อยู่ที่วัดบ้างปฏิบัติกัน กินข้าวมือเดียวเหมือนกันนะ
ครับ
ข้าวมือเดียวปฏิบัติเรียนด้วย ต่อมาได้ สามสี่ปี ก็หนีไปภาวนาอยู่วัดป่า วัดสันติสังฆารามวันนี้
ที่ไหนครับ
ที่ใกล้ๆนั่นแหละ ที่ไม่ไกลหรอกประมาณ สองกิโลนึงแม่กันไกล
ที่สกลนครใช่ไหมครับ
สกลนครนั่นแหละบ้านโวนั่นแหละ
ครับผม
บ้านหลวงปู่สิม
ครับ
ปฏิบัติอยู่นั่นได้สี่ปี กรรมฐานภาวนา สี่ปีก็เผาศพพระอาจารย์มั่นเสร็จแล้วก็ ขึ้นมาแล้วตามหลวงปู่สิมมาแล้วมาอยู่เชียงใหม่ มาอยู่เชียงใหม่ ตั้งใจจะมาอยู่เมืองเชียงใหม่
ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดหลวงปู่หลวงท่านได้อยู่ศึกษาและธุดงค์กับศิษย์รุ่นพี่ด้วยกันหลายครั้งและอยู่ศึกษากับท่านพระอาจารย์มั่นและครูบาอาจารย์ในสำนัก และในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดหลวงปู่หลวงท่านได้ออกธุดงค์วิเวกธรรมวิปัสสนากรรมฐานกับครูบาอาจารย์ในสำนักและหลวงปู่หลวงได้เป็นผู้นำพาสหายในสำนักโดยได้รับมอบหมายจากครูบาอาจารย์เป็นผู้นำหัวหน้าคณะออกเดินธุดงค์วิเวกธรรมวิปัสสนากรรมฐานไปตามป่าเขาลำเนาไพรและตามสถานที่ต่างๆร่วมกับคณะ และกับครูบาอาจารย์ในสำนักและออกธุดงค์ร่วมเดินทางกับท่านอาจารย์ใหญ่ก็คือท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ตลอดเวลาที่เล่าเรียนศึกษาอยู่กับท่าน จนกระทั่งถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เอาละครับท่านผู้ชมครับ ประวัติของหลวงปู่หลวงแห่งวัดป่าสำราญนิวาสอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางจะเป็นอย่างไรต่อไปเราจะมาพักกันสักครู่นะครับชมโฆษณากันก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ ท่านผู้ชมครับเรากำลังเปิดบันทึกตำนานหลวงปู่หลวงแห่งวัดป่าสำราญนิวาสอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางกันครับ หลังจากที่ท่านได้เล่าเรียนอยู่กับพระอาจารย์มั่นอยู่นั้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองหลวงปู่หลวงท่านได้สูญเสียท่านอาจารย์ใหญ่คือท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเถระ ทำให้ท่านเสียอกเสียใจเป็นอย่างมากเสมือนท่านได้สูญเสียอะไรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอย่างที่จะหาที่ไหนไม่ได้และไม่มีโอกาสจะเจอเจออีกต่อไปแล้วในชาตินี้ ท่านอาจารย์ใหญ่ได้ถึงแก่มรณภาพ ได้สร้างความเสียอกเสียใจให้หมู่คณะและผู้ที่ศรัทธานับถือรวมทั้งบรรดาศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศและในต่างประเทศในขณะนั้น และหลวงปู่หลวงท่านได้อยู่พิธีช่วยงานประชุมเพลิงท่านพระอาจารย์มั่นซึ่งในงานลูกศิษย์ลูกหามาในงานจนครบทุกรูป ขาดแต่เพียงหลวงพ่อหลีหรือท่านเจ้าคุณพระสุทธธรรมรังสีวัดอโศการามเท่านั้นที่ไม่ได้มาร่วมงานนี้เพียงรูปเดียวเพราะว่า ท่านพ่อหลีได้ไปงานประชุมสงฆ์สำคัญระหว่างประเทศ ที่ประเทศอินเดีย แต่เป็นที่น่าแปลกใจเป็นอย่างยิ่งในตอนประชุมเพลิงศพท่านอาจารย์มั่น ครูบาอาจารย์ในสำนักต่างๆต่างก็เห็นท่านพ่อลีมาปรากฏในงานพอเสร็จพิธีพระเถระผู้ใหญ่จะมองหาหรือพยายามที่จะตามหาท่านพ่อลีแต่ก็ไม่พบ หรือจะถามหาก็ไม่มีใครเห็นอีกเลยนี่ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ยิ่งนัก ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หลวงปู่หลวงได้เดินทางขึ้นไปยังจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับท่านอาจารย์สิมพุทธจาโรและได้ขอแปรยติใหม่เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ วัดเชตวัน จังหวัดลำปาง โดยมีท่านพระครูธรรมาภิวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาใหม่เป็นกตปุญโญ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้า ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หลวงท่านได้ออกเดินธุดงค์ในภาคเหนือเข้าไปในเขตประเทศลาวบ้างและธุดงค์เข้าไปยังเขตประเทศพม่าบ้าง กับท่านพระครูบาอาจารย์รุ่นพี่ๆเช่นว่าหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ชอบท่านพ่อลีท่านอาจารย์สิมหลวงปู่แว่น หรือหลวงปู่ท่านจะนำพาศิษย์รุ่นน้องออกธุดงค์ด้วยตัวของท่านเองและยังได้ไปช่วยงานต่างๆในวัดของครูบาอาจารย์อยู่เป็นประจำเสมอจนกระทั่งได้ไปช่วยงานท่านพ่อลีที่วัดอโศการามที่จังหวัดสมุทรปราการในปีพศ สองพันห้าร้อย
มาอยู่แท้ๆมาอยู่ชั่วคราวกับมัน สองสี่ เก้าสามมั้ง
ครับเก้าสามแล้วหลวงปู่ได้พัฒนาอะไรเป็นครั้งแรกที่นี่ครับ
อืมมันสุพนาอะไรก็ช่วยหลวงปู่แว่นนั่นแหละ
ครับ
สร้างโบสถ์
ครับ
อืม ช่วยสร้างโบสถ์
ครับ
อืมแล้วก็สร้างเสนาสนะกุฏินี่แหละ
ครับผม
อืม ต่อมาก็สร้างศาลา
ครับผม
อืมอืม ต่อมาก็สร้างกำแพง
ครับ
ต่อมาก็สร้าง นี่แหละ อดน้ำอะไรที่นี่นะอดน้ำ
ครับ
ต้องไปหามน้ำโน่น ไกลอดน้ำ ที่คิดไว้ก็จะคิดว่าจะสร้าง มณฑปก็หลวงปู่หลวงปู่แว่น
ครับ
<laughs> คิดว่า
ครับ
กระดูกพระนะ
ครับ
มันแจกมาเนี่ย
ครับ
คิดว่าจะทำ
ครับ สร้างที่ไหนครับ
ที่นี่นะ
ที่วัดนี้นะครับ
อนุสรณ์นะ
ครับผม
จึงไม่ได้ลงมือได้
ครับ
ครับ และในปีพศสองพันห้าร้อยหก ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสำราญนิวาส แล้วก็ในปีเดียวกันก็ได้รับเป็นเจ้าคณะตำบลเกาะคาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ในปีพศสองพันห้าร้อยเก้า ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หลวงท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูการุญยธรรมนิวาส
หลวงปู่ให้ลูกศิษย์ลูกหา ท่านเหล่านั้นยึดมั่นกับธรรมะอะไรบ้างครับ
ยึดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ เป็นสรณะที่พึ่ง
ครับผม
ยึดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ รวมความก็ ยึดในหลัก ปฏิปทาของพระพุทธเจ้าก็คือ มรรคแปดนี่แหละ
ครับผม
มรรคแปดนี่แหละเป็นหลัก ทุกอย่างท่านนี้จากมรรคแปดแล้วก็แปลว่าหมดไม่ถูกทางแล้ว
ครับผม
มัชฌิมาแล้ว มัชฌิมาปฏิปทา คือมรรคแปดอ่ะ
ครับผม
นี่เป็นทาง ที่ถูกที่ตรง ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ ปฏิบัติมาอย่างนั้นอ่ะ
ครับผม
ในปีพศสองพันห้าร้อยเก้า ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หลวงท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูการุญยธรรมนิวาส ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หลวง ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌายะ หลวงปู่หลวงท่านได้ดูแลรักษาพัฒนาวัดป่าสำราญนิวาส ทั้งด้านศาสนสถานและศาสนวัตถุ ตลอดทั้งทางด้านจิตใจของสาธุชนเทศนาสั่งสอนอบรมทานศีลสมาธิภาวนากรรมฐานวิปัสสนาแก่ญาติโยมทั้งทางไกลและทางใกล้ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลวงปู่หลวงท่านได้ทุ่มเทเพื่อทำนุบำรุงและสืบสานพระพุทธศาสนาตามเส้นทางของพระอาจารย์ทุกท่านที่หลวงปู่หลวงท่านได้ศึกษาเล่าเรียนมาจึงถือได้ว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่น่าเลื่อมใสศรัทธาอีกรูปหนึ่งในยุคนี้ และในโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านรับพรอันประเสริฐเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตัวท่านเองโดยพร้อมเพรียงกัน
ฉะนั้นขอพวกเราทั้งหลาย และขออนุโมทนาที่ชาวไทยทั้งหลาย เกิดมาในประเทศไทยนี้มาพบปะพุทธศาสนาแล้วมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส พร้อมได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ที่สร้างบอกทางแล้วนำไปพุทธปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเจริญต่อไปในโลกนี้โลกหน้าอายุวันโนสุขังพลัง พระอริยสงฆ์สาวกเจ้าเก้าโกดเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จงประสิทธิ์ประสาทให้แก่ศรัทธาญาติโยมนับถือพุทธศาสนา จงมีปัญญาเสียสละ ความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตใจได้มีแต่ความสุขความเจริญต่อไป พุทธสมังคลานิธรรมสมังคลานิพุทโธสุขโตธัมโมสุขโต พุทโธสุขโตธัมโมสุขโตพุทโธสุโขธัมโมสุโข อายุวันโนสุขังพลังสยสิทธิตนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุติจะยาสวาสตาสาจะอายุจะศิวะสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละคันโนสัพพเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุทธิภวันตุเต